เปิดวาร์ป 7HD New Star มันนี่ กิจจำนง
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งน้องใหม่ในโครงการ 7HD New Star ค่ะ กับน้องมันนี่กิจจำนง จำนงกิจ หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นน้องผ่านจอแก้วแล้วนะคะ ในละครเรื่องภูเขาเงาพยัคฆ์สำหรับโปรไฟล์ของน้องมันนี่กิจจำนงนะคะ น้องมันนี่เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พศ 2542 จบการศึกษาไม่ธรรมดาค่ะเพราะน้องเนี่ยจบการศึกษาจากรั้วมหาลัยจุฬาลงกรณ์แถมยังเคยผ่านงานถ่ายโฆษณาสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า ยาสีฟันดาลี่ CTOA และเครื่องกรองน้ำโคเว รวมไปถึงร้านทองอย่างออโรราด้วยค่ะ นอกจากงานถ่ายสินค้าโฆษณาแล้วนะคะ ก็ยังเคยเล่นหนังสั้นและละครเวทีอีกด้วย รวมไปถึงผลงานเดินแบบและถ่ายแบบอีกหลากหลายแบรนด์ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ จากโครงการ 7HD New Star ที่น่าจับตามองมากๆสำหรับน้องมันนี่กิจจำนง จำนงกิจ ยังไงแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของน้อง ที่บอกเลยว่ารอยยิ้มของเขาเนี่ยปกแฟนคลับเขาดำได้เป็นแถวๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset